สวัสดีครับผม ก้องบ้านหนองแวง ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อครับผม วันนี้ โพสต์ต่อจาก โพสต์โรงเรียนนะครับ ตอนช่วง บ่าย 2บ่าย 3เนี่ย นะครับ ตอนมาหันนี่ก็ ไปทุ่มประมาณ 2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มกว่าครับบอกกันตัวมาแต่ละครฉาก เป็น เครือญาติเดียวกันนะครับ คล้ายๆจะเป็น ชนทิชากับ หมู่เจเปียวนะครับ หมู่เจเปียว หมู่ นารังนะครับ ละคร ว่าหันนี่ครับ อยู่ทั้งหลังทั้งหาง อู้ตามปากไปเฮียนพุ่น ฟังเสียงยี่เหียทางพุ่นว่าครับนี่ในนางเวิร์ก นะครับ นะครับ นะนี่ครับ บ้านหนองแวงนะครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ครับ บัวเงินนี่ครับ บ้านหนองแวง นะครับ ฟังเอาคุณถึงทางพุ่นเป็นใหญ่นะครับ อ่างเป็นใหญ่ดอกใหญ่เย็นหมดนะครับ อ่างเรื่องหีเรื่องแปดนะครับ ปัญหาของผมก็คือ เงิน 20,000 นี่แหละครับ เงิน 20,000 ของ ปะเตี้ย กับบักเจ็บชนทิชานะครับข้างดาวของเก่าอยู่นั่น นะครับ มันสิเอาฮอดชีวิตนะครับขาฮอดปู่ตายนะผลประโยชน์นะ ฝรั่ง มันจะบ่ครับหน้าผมนี่ครับ นี่นะผลประโยชน์แบบใด น่าสงสัยเลยครับ มันอ้อมไปอ้อมมามันด้วยตัวเคลียร์ของมันนะครับมันจะเสียนสายไง นะครับ กับคุณเทิงญาตินะครับ ว่าเป็นหมออ้างเป็นหมอเอาเคียงไม่เคียงโอ้โหแต่ตัวแปรมันอยู่เนี่ย นะครับอยู่หั่น นะครับ ทางอีนางเบิกนี่มันเอาจ้างมาแบบใดบุนี่ ว่าอ้างว่าเป็นการศึกษา นะครับ การศึกษามันแอบอ้างนะครับ ทางหัวหน้ายายแดงหมด นะ อ้างว่าเป็นครูสุเนศนะเด็กน้อยอยู่ป.6 นี่ประมาณจะ พอ30 คนมาบูครับ เด็กน้อยอยู่โรงเรียนมาเป็นการศึกษาพะนะครับ อ้างว่าครูสุเนศพะนะครับ อันนี้เขาแอบอ้างนะครับ เขาแอบอ้างมาเป็นครูสุเนศด้วย โรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มันแอบอ้างเลยเขาแอบอ้างเลยครับ v2k นี่ เอาเด็กน้อย มาฮ้องกูก็ซุ่มเดียวเลย ทางลูกอีดอน ทางลูกยายดอนขายของอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่ ข้างหน้าตรงข้ามกันนี่ ลูกยายดอน นะครับทางเขียวเข็มเฮ้ยเขียว เอิ้นแม่เข็มพ่อใหญ่เข็มแม่เขียวนะครับ มันสิเอาความใส่เฮาว่าเฮาเป็นคนร้ายความนะครับ เบิ่งเอาโลดนะครับสันดานคน ญาติฆ่ากันเอง นะครับบ่รู้ว่ามัน เอาน้ำจิตน้ำใจหยังมาฆ่าคนนะครับฆ่าฮอด ปู่ฆ่าฮอดพ่อนะครับ ฆ่าฮอดลูกหลานมัน นะครับ เลี้ยงหีเลี้ยงแกดมันอะไรของมันมันสร้างปัญหาในหมู่บ้านหนองแวงนะครับ ตัวเครื่องของมันคลื่นของมันหลายคนแล้วนะครับ ยังบ่ทันมี คนออกมารับผิดชอบมันขายอนาคตของเขาไปแล้วถึงเขาบ่มีอนาคตไกลก็ อยู่นำพ่อนำแม่แม่เขาถูกเฮ็ดถูกทำนะครับ เห็นบ่ครับอันนี้มันสร้างหยังบ่ได้นะครับขนาดคนอยู่กรุงเทพมันก็ได้ลงมาได้หนีจากกลุ่มหมู่นี้เลยนะครับ กลุ่ม V2K นี่ ผลประโยชน์ขายเคียงขายคลื่นนะดัดแปลงคลื่นสัญญาณนะครับ คนอยู่บ่ได้หรอกนะครับ มันเล่นขายเคียงขายคลื่น ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ราชการนี่ลักๆนี่แท้ แน่นอนครับชัดเจนนะครับ ข่มขู่พร้อมจังหนึ่งเนาะ มองโกโก้เกตเจ็ดแล้วคนหมู่บ้านบ่มีความสงบแล้วครับ จากกลุ่ม V2K ครับคือ พิษภัยคันป่วย มาหลอกมาเล่งเกิดหยังคงมันเฮ็ดได้เบิดนะครับ กำลังกินข้าวอยู่สิกินร่างจะเฮ็ดให้อิ่มก็ได้ นะครับเบิ่งเอาโลดสันดาน เฮ็ดให้อยากเฮ็ดให้บ่อยากก็ได้นะครับ ถึงละครโศกละครเสียง นี่ล่ะเอาที่บ้านผู้เฒ่าไว้แล้วนะครับ ตรงไหนที่มีการเกาะกลุ่มกันอยู่สิแหม มันสิเสียที่หันละ เลยไปมาศูนย์นะครับประมาณเอาไปมาจงใจที่จะทำร้ายนะครับ จงใจครับยังไงขาทางอ้อมนะครับ ที่เขาว่านะ28อย่างนี้มันจำไว้นะครับ อ้างว่าเป็นครูสุเนศนะครับบ้านหนองแวงโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับตำบลบัวเงินอำเภอลำพองจังหวัดขอนแก่น นะครับอ้างว่าลูกครูสุเนศเป็นทหาร มีเส้นสายไงนะครับเป็นทหาร เนาะครับ ทหารบ่มีสิทธิ์เลยครับบ่ครับมาจังซี่มันแอบอ้างนะครับมาตรวจจับเลยครับกสทช.ขอนแก่นอยู่ทางบ้านใดกสทช.ตำรวจก็มาจับเอาซะครับคนร้ายนี่ทหารร่วมกับทหารของพลครับ ของพลเปรมศรีสุรนี คนร้ายอยู่เนี่ย เนาะครับหลักฐานก็นี่ครับกับโทรศัพท์ กับบันทึกนะ แล้วก็ จากเคียง นี้แหละครับ เราเป็นยังมันพยายามที่จะ บอกผมออกไปยามคืนนะครับ ให้ออกกลางคืน ออกไปหากิน หาตายหาเสียชีวิต บอกผมลบโพสต์ออกนะครับ เขาบอกให้ผมลบโพสต์ นะครับ ลบโพสต์ออกไปหากเสียชีวิตเขาย่านนะครับ มันจะเกิดกับเขานะครับบักเก็บ ที่เตี้ยนี่คำบอกสูงส่งที่อย่างนี้ครับ แต่เดินทางออกมามันขาหอดพ่อปู่นะครับ ท่านป่วยจนป่วยจนปั้นสมองห่วงโอดโอยอยู่นั่น ห่วง ขี้เกียจไม่งอนกระจากพวกนี้นะครับ ผู้เฒ่ามันแทรกซึมได้ง่ายนะครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่ เล่นกันบ่มีพี่บ่มีน้องครับ มีหน้าอย่างเดียวคนบ่มีเงินจุกนะครับตายขึ้น เล่นเพื่อหยังเพื่อผลประโยชน์ของมันนะครับจิตใจของมัน เล่นเอาหน้ากันนะครับ บ่ฮู้ว่ามันสร้างหยัง นะครับซุ่มคนที่เว้าเพราะอะไรก็เพราะว่า คนที่ใส่เครื่องไม้เครื่องมือ มันบ่บอกไทบ้านว่า ผลเสียข้อดีข้อเสียมันคือหยังข้อดีมันบ่มี ข้อดีก็คือคนที่ทำร้าย ข้อดีคืออะไรครับข้อดีแล้วคนที่ถือเฮ็ดนะครับ ถ้างั้นโทษมันไม่ถึงประหารชีวิตนะครับ โรคภัยไข้เจ็บคลื่นขนาดคลื่นนะครับคือความถี่ดัดแปลง นะครับขนาดพิษภัยธรรมชาตินี่ครับ ใช้ความถี่ต่ำนะครับ รังสีนิวเคลียร์นี่ ง่ายๆ นะครับสารก่อมะเร็งนะครับ พดพื้นคลื่นอย่างไอ้คลื่นไมโครเวฟอย่างนี้ เห็นไหมครับคลื่นความร้อน คล้ายๆคล้ายๆจะเป็นไข้นะครับสมมุติมันอ้างว่าเป็นโควิดนะครับ มันอ้างนะครับมันน่าอ้างนะครับโควิดพ่อมันเลย นะครับ ว่ามันเอาโรคภัยไข้เจ็บนี่มันสร้างโรคภัยให้เราได้นะ ทุกอย่างนะครับ เฮ็ดให้หัวใจเต้นผิดปกติก็ได้ครับตุ๊บๆหัวใจเต้นเร็วนะครับออกกำลังกายที่ผมบ่กล้าออกนะครับ เรียนไปมันหอบแล้วเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ครับนี่หาเฮ็ดเวียกบ่กล้ารับจ้าง มันนำไปก่อกวนเฮ็ดตื่นเช้ามาขาอ่อนขาสั่น จากสมองเรานี่ บ่สิอดเข็มไว้ถึงมันจี้เอาซุแนวครับคุณตาสิบอดนั่นตัว แถมยังบอกว่าตาผมบอดมื้อใดวะนะ ดวงตาผมมันจะเอาตาฮอดตาผม มันเอาสุเนี่ยเอาฮอดพ่อแม่ผมปั่นป่วนสมองผม ปั่นป่วนสมองพ่อแม่ผมให้ผิดกัน มันผมบอกพ่อแม่แบบบ่เข้าใจนะครับ นี่เป็นคล้ายๆอ้อมวงกันอยู่นี่ นี่เอาผลประโยชน์ มอบนั่นมอบนี่ให้บ่ต้องการนะครับ แถมยังมีหนามมาว่าสิ่งที่เสียแล้วเสียไปใช่ไหม มันบอกง่ายๆนะครับ เพราะหยังมันเป็นคนเฮ็ดคนทำเนาะ มันบ่ถูกนะครับ มันบ่ถืกคือเฮานะครับ คือจั่งคนที่โดนนะครับ มันบ่เข้าใจกันนี่นะครับ ถ้าเป็นคนถืกคนทำนี่มันสิบ่เว้าแบบนี้นะครับ คำว่าปล่อยนี่ เขาบ่ปล่อยเฮาเองนะครับ มันบ่ปล่อย มันอยู่ที่การกระทำของพวกมันนะครับ ที่ว่าจะเป็นแฮงกำแฮงแค้นของเขา นะครับ กับสิ่งที่มันเฮ็ดนี่มันหนักบ่หนักนะครับ คนตายล้มจมเสียชีวิตนี่ พิการ อนาคตบ่มีนะครับ อยู่แล้วครับ กลุ่มนี้มันเอาเฮาไปขายอยู่แล้ว นะครับ ผมก็ ชัดเจนครับ ลูกเมียบ่มี มันก่อกวนอยู่แล้วครับ พ่อแม่ผม เป็นมีเป็น10 ล้านก็เบิดเป็น10 ล้านนะครับ จากหมู่เหี้ยนี่นะครับ ก็เบิ่งเอาโลดครับ ผมผลผลิตของคนหลายนะครับ เข้ามา V2K บางคนก็ว่า อีทำจำปี นะครับเด่นผมแล้วนะ ผลประโยชน์ของอิหยังก็บ่ฮู้นะครับ แล้วก็ไปอ้างว่าเป็นครูสุเนศนะครับ นะครับ นั่น นี่นะ ข้างหลังบ้าน นั่น เห็นบ่ครับ ก็ฟังเอาโลดครับ มันเล่นเอาหยังครับ เว้าภาษา มนุษย์มนาประเทศไทย มันเว้าภาษาอีสานกับภาษาอิหยังบ่รู้เรื่องครับ มันเห่า เห่าแล้วกัดจนปานนี้แหละครับ เดี๋ยวภาพลูกสิตึงไว้ลูกบ่ไหวแล้วครับพิกงพิการทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจาก V2K นะครับ เพราะว่ามันสิเริ่มลุกบ่ไหวแล้ว เริ่มย่างบ่ไหวแล้ว อันนี้ก็ ฝากไปนำนะครับ บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น